เรื่องจริงผ่านจอ
อีกหนึ่งความประทับใจนะคะจากปีที่ผ่านมาก็คือเรื่องราวความน่ารักของแม่ๆผู้สูงวัยในจังหวัดอ่างทอง ที่หวนกลับมารวมตัวกันแสดงละครชาตรี หลังจากห่างหายกันไปนานนับ10 ปี และดูเหมือนว่าความน่ารักของแม่ๆนั้นจะไปเข้าตาผู้จัดงานใหญ่ ๆ เข้าแล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ภาพการแสดงละครชาตรีของกลุ่มนักแสดงผู้สูงอายุกลุ่มนี้เกิดขึ้นที่บ้านท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ความพิเศษของการแสดงในครั้งนี้อยู่ที่การนำเอาอดีตนักแสดงผู้สูงอายุมาร่ายรำทำบทเพื่อโชว์ถึงความเป็นศิลปินที่มีอยู่ในตัวของพวกเขาผ่านช่องทาง Facebook และหลังจากภาพชุดนี้ได้กระจายออกไปในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ทำให้หลายต่อหลายคนต่างทึ่งถึงการแสดงของพวกเธอ ตลอดจนให้ความสนใจกับละครชาตรีเป็นอย่างมากทีเดียว
แรกไหวไหมป้าต้อย ถามเล่นทีแรกไหวไหม
เล่นทีแรกไหวไหม และตอนนี้ไหวไหม
ด้วยความน่ารักบวกกับความน่าทึ่งของการแสดงทีมงานรายการเรื่องจริงผ่านจอลงพื้นที่ไปเจาะลึกถึงกลุ่มละครชาตรีกลุ่มนี้ทันที เมื่อถึงสถานที่นัดแนะเราก็เจอกับหญิงชราที่มีอายุราว 70-90 ปี ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าอายุอานามขนาดนี้จะยังแสดงละครกันไหวอยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับพวกเขาเราไปเรียนรู้กันก่อนว่าละครชาตรีคืออะไร
ละครชาตรีมันก็คือเป็นละครที่มันเป็นละครเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะฮะก็ถือว่ามันเป็นละครที่เก่าแก่ที่สุด ของการละครไทยทีนี้ละครชาตรีเนี่ยก็จะถูกมีการ แพร่กระจายมาในส่วนของภาคกลางของประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ในแถบทางภาคกลางก็จะมีละครชาตรีเกือบทุกจังหวัด
ละครชาตรีเป็นอีกหนึ่งละครลำของไทยประเภทหนึ่งที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างโนราของภาคใต้กับละครนอกของภาคกลาง ซึ่งละครชาตรีส่วนใหญ่จะรับจ้างแสดงแก้บนที่บ้านวัดหรือเทวสถานที่ผู้คนนับถือ โดยการแสดงจะมีอยู่สองแบบด้วยกันคือ แบบระบำชุดสั้นๆและแบบละคร
แต่เดิมเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรมันก็ไม่ได้มีเยอะผู้แสดงเนี่ยจะต้องนั่งล้อมวง ปีพาทย์อยู่ข้างหน้ามีเสากลางโรง ปักอยู่ข้างหน้า
อันนี้คือการแสดง
แบบเดิม
แบบฉบับเดิม
แบบฉบับเดิมไม่มีฉากแต่ปัจจุบันเนี่ยให้มามีฉากเนี่ยซึ่งมันก็มีการ ปรับมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่6เนาะ ว่าการที่ไม่มีฉากเนี่ยพวกศิลปินในเวลาผัดผ้าผัดอะไรเนี่ยมันดูอุจาดตา ก็เลย ให้มีฉากเกิดขึ้นมาในยุคนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของว่าละครลิเกอะไรก็มีฉากกันมาตั้งแต่บัดนั้น
ช่วงแรกๆละครชาตรีได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นอย่างมาก การจัดจ้างให้ไปแสดงก็มีอยู่เรื่อยๆ จนทำให้หลายคนยึดอาชีพนักแสดงละครชาตรี แล้วตั้งคณะละครขึ้นมายึดเป็นอาชีพหลัก แต่ปัจจุบันยุคสมัยมันเปลี่ยนไป เทคโนโลยีเริ่มเข้ามา ความสนใจในละครชาตรีก็เริ่มหดหายไป
สมัยก่อนโอ้โหคนดูละครเนี่ยปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังว่าโอ้โหเวลามีละครเนี่ยคนมาดูกันเยอะ เพราะกลางวันมันไม่มีอะไรดู แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครดูมันไม่มีคนจะดูพูดง่ายๆว่าละคร หาไปเพื่อ ไปแก้บนแค่นั้นเองเพื่อให้เจ้าดูแค่นั้นเอง
เมื่อยุคสมัยเปลี่ยน ละครชาตรีที่เคยเฟื่องฟูกลับไม่ได้รับความนิยมเหมือนแต่ก่อน เมื่องานน้อยลง หลายคณะจึงต้องปิดตัวลงไป นักแสดงเก่าๆก็ต้องร้างลาวงการ คุณสวทา เสนามนตรี หรือครูพุทธ ผู้ที่เคยสัมผัสกับคณะละครชาตรีมาตั้งแต่เด็ก ก็เล็งเห็นถึงคุณค่าของกลุ่มศิลปิน จึงมีการเชื้อเชิญเอาอดีตศิลปินผู้สูงอายุที่ห่างเหินจากการแสดงมาเกือบ 40 ปี มาร่ายรำทำบทโชว์ผ่านช่องทาง Facebook ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมียอดคนดูเกือบ 10,000 คน จนทำให้หลายคนเริ่มหันกลับมาสนใจในละครชาตรีอีกครั้งหนึ่ง
ในช่วงที่ไอ้โควิดเนี่ย มันเป็นช่วงที่ลูกหลานในชุมชนเนี่ยที่เป็นศิลปินทั้งหมดเลยเนี่ย ถูกยกเลิกงานทั้งหมด ครับก็ไม่ได้ออกทำมาหากินอะไรเลยเราก็เลยดึงศิลปินอาวุโสเนี่ยศิลปินสูงอายุที่ไม่ได้ออกแสดงแล้วเนี่ยมาเป็น 20-30 ปีเนี่ยมารวมตัวกันได้ออกมาแสดง เพื่อต้องการให้เขาเนี่ยรู้ว่าเนี่ยเขาไม่ได้แก่ไปวันๆเขายังสามารถแสดงได้อยู่และก็ยังสามารถยังหาเงินเลี้ยงลูกหลานได้อยู่
การแสดงแต่ละครั้งของคณะละครชลาชาตรี จะคัดเลือกเอาอดีตนักแสดงผู้สูงอายุที่ยังแสดงไหว ซึ่งหนึ่งในนักแสดงที่ได้ถูกคัดเลือกเข้ามาเป็นสมาชิกของวง นั่นก็คือป้าต้อยผู้นี้ครับ
บ้าง
ก็เล่นละครตั้งแต่เด็กมาเลย จำความได้
จาก6 ขวบจนถึงตอนเนี้ยป้าอยู่กับละครชาตรีมากี่ปีแล้ว
โอ้โหก็เรื่อยมาจนกระทั่งอายุป่านนี้
เนื่องจากป้าต้อยไม่ได้เรียนหนังสือ การอ่านบทจึงเป็นเรื่องที่ยาก เธออาศัยการนั่งฟังแล้วก็จดจำเอามาซ้อมจนชำนาญ ในที่สุดป้าต้อยก็ได้กลายเป็นนักแสดงตัวหลักที่หลายคณะต่างแย่งตัวกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายก็เริ่มแก่ชราลง เธอจึงหมดความนิยม งานละครของเธอก็ค่อยๆน้อยลงไปทุกที
เขาหาแล้วก็ไปก็แต่ได้ แต่เขาก็ไม่ค่อยหากันมากหรอกโดยมากถ้าสาวๆเขาติดกันหมด โรงอื่นไม่มีตัวเขาก็หาเราไปเราก็ไป แต่บางโรงเขาไม่เอาแก่ๆหรอกเขาไม่เอา
ทำไมครับ
ก็เราแก่แล้วไงมันไม่ชูโรง
<laughs>
เมื่องานหลักที่รักกลับไม่ได้ทำรายได้ที่เคยเอามาเลี้ยงครอบครัวก็ได้หายไป ป้าต้อยจึงพยายามทุกหนทาง ที่จะช่วยหารายได้เข้ามาในครอบครัว
ไม่มีงานละครป้าก็ไปรับจ้างถักหญ้ามั่ง แล้วก็หาปลาไม่มีหญ้าถักก็หาปลาอาปลานะเป็นอาชีพประจำ
ส่วนอีกคนที่มีความผูกพันกับอาชีพการแสดงละครชาตรีมาตั้งแต่เด็กๆก็คือคุณยายทองอาบผู้นี้แหละครับ ยายทองอาบเริ่มเข้าสู่วงการนักแสดงตั้งแต่อายุ 12 ปี ด้วยความตั้งใจฝึกฝนและมีใจรักกับการแสดง ไม่นานเธอก็ได้กลายเป็นนักแสดงหลักของคณะในช่วงนั้น และได้ใช้อาชีพการแสดงละครนี้เลี้ยงครอบครัวตลอดมา
ก็แรกเริ่มเดิมทีก็ละครนี่แหละ หัดมาตั้งแต่อยู่โรงเรียน14 15
อืมครับ
ก็เล่นละครมา มาหยุดตอน อายุ40ได้
เกือบ 30 ปีที่ยายทองอาบประกอบอาชีพนักแสดงมา เธอเก็บเงินจนสามารถเปิดคณะละครชาตรีเองได้ ซึ่งนักแสดงส่วนใหญ่ก็เป็นคนในครอบครัว พอเริ่มโด่งดังมีชื่อเสียงขึ้น ก็มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ยายทองอาบต้องยุติการเป็นนักแสดงละครชาตรีลง
ลูกชายตีหน้ากับแม่หยุดเล่นเถอะพักเล่นเถอะ
ทำไมอะครับ
แม่หยุดเล่นมันสงสาร พักเล่นเถอะเราก็สงสารลูกไง ก็หยุดพักมานี่มาเล่นเนี่ย3 คืนที่แล้วเนี่ยเพิ่งมาเล่นเนี่ย
ครั้งแรกๆก็คือคิดว่ายาก เพราะว่าการรวมตัวมาเนี่ย คือคนแก่เนี่ยก็จะมองประมาณว่าเขาเป็นศิลปินแก่แล้วไปแสดงมันก็คงไม่สวยหรอก คิดว่าใครจะมาดูเขาล่ะ แก่ขนาดนี้แล้วใครจะมาดูตลก แต่พอ ตัวเองได้ออกมาแสดงแล้วเนี่ย พอคนแบบสนใจเยอะ คือเขาเห็นถึงความน่ารักของคนแก่ เล่นอะไรออกมาก็ตลก เล่นอะไรออกมาก็น่ารักไปหมด ก็เลยมีการแชร์กันในสังคมจนเราก็ไม่คิดว่าคนจะสนใจอะไรขนาดนี้
เมื่อคณะชราชาตรีเริ่มเป็นที่รู้จัก ก็ได้มีการติดต่อเข้ามาให้ทางคณะไปแสดงในงานประจำปีที่วัดขุนอินทประมูล ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ที่ศิลปินกลุ่มนี้กลับมารวมตัวกัน หลายคนต่างตื่นเต้นที่จะหวนคืนสู่เวทีใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
น้องเป็นพระลักษณา
แม้ว่าอายุอานามและสังขารจะไม่ค่อยเอื้อสักเท่าไหร่นัก แต่เพื่อสิ่งที่รักและความผูกพันมาทั้งชีวิต นั่นไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้พวกเธอยุติการแสดงครั้งนี้ได้ และแม้ว่าจะเคยเก๋าในวงการละคร แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าหลายคนก็ห่างเหินไปนานนับสิบสิบปี ทางคณะก็เลยต้องนัดรวมตัวกันซักซ้อมต่อบทเอาให้ชัวร์ที่สุดก่อนที่จะขึ้นโชว์จริงในวันนี้ครับ อีกหนึ่งสิ่งสำคัญของทุกๆการแสดงละครชาตรีคือ จะต้องมีการเชิญเศียรพ่อแก่ และเศียรครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพื่อไปแสดง โดยครั้งนี้จะพิเศษกว่าทุกๆ ครั้ง คุณพ่ออนันต์จะใช้เศียรพ่อแก่ของจริง ที่มีอายุเกือบ 100 ปี ให้นักแสดงสวมใส่ขึ้นแสดงโชว์ในงานนี้ด้วย และเมื่อกลุ่มนักแสดงมาถึง หลายคนไม่รีรอที่จะรีบแต่งองค์ทรงเครื่อง ผัดแป้งทาปากให้สวยเหมือนสมัยสาวๆ โดยคุณยายบางท่านยังบอกอีกว่า ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาแบบนี้มา 30-40 ปีแล้ว และยิ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีทำให้หลายคนกลัวที่จะแสดงออกมาได้ไม่ดีตามบทบาทที่วางเอาไว้ ป้าต้อยรับบทเป็น นางยักษ์มาลายการ ป้าทุมรับบทเป็นพระลักษณา ยายมณีรับบทเป็นพระยมนา ยายจุนรับบทเป็นท้าวอาทิตย์ ยายอาบรับบทเป็นพระมเหสีแจ่มจำรัด ป้านารับบทเป็นพระธิดาสุวรรณจินดา ยายเมียนรับบทเป็นพระฤาษี
ก็ฝากเพื่อนๆหรือว่าลูกๆหลานๆช่วยเชียร์ให้พวกป้าๆแม่ๆด้วยนะลูกนะ
เมื่อใกล้ถึงเวลาแสดง หัวหน้าคณะจะต้องทำการตั้งกำนนก่อนการแสดง เพื่อเป็นการบูชาและระลึกถึงครูบาอาจารย์ อีกทั้งเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามขนบธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณ ต่อจากพิธีไหว้ครูบาอาจารย์ จะเป็นการบรรเลงดนตรี เพื่อเป็นการโหมโรงเรียกแขกเชื้อเชิญคนที่ผ่านไปผ่านมาให้เข้ามาชมการแสดงที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป ในที่สุดการแสดงก็ได้เริ่มขึ้น โดยการแสดงละครชาตรีในค่ำนี้ เป็นการแสดงเรื่องพิกุลทอง ตอนทายไฝ และถือเป็นงานใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของกลุ่มนักแสดงผู้สูงอายุทั้งหลาย ทำเอาตื่นเต้นไปตามๆกัน
ถ้าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะเจ้าคะไม่ต้องทรงเป็นห่วงนะหรอกนะเจ้าคะ
เมื่อวันวานเราไปเฝ้าพระบิดาพระมารดากลับมา
อีกหนึ่งความพิเศษในค่ำนี้ก็คือ การที่เชิญเศียรพ่อแก่จริงๆ ที่อายุเกือบ 100 ปีมาใช้ในการแสดง โดยผู้ที่ได้รับเกียรติใส่เศียรพ่อแก่ในครั้งนี้ ก็คือคุณยายเมียนอายุ 91 ปี ซึ่งถือว่าเป็นผู้อาวุโสที่สุดในกลุ่ม
อาบที่วัดอะก็สบายแต่มันไม่เย็นใจ
เมื่อกลุ่มนักแสดงขึ้นเวทีแล้ว ทีมงานสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในตัวของนักแสดงหลายคน เช่น ป้าต้อย ก่อนหน้าที่จะแสดงป้าต้อยดูจะเป็นคนที่สุขุม เรียบร้อย เคลื่อนไหวช้า แต่พอไม่ได้สวมหัวโขนแล้ว เหมือนกลายเป็นคนละคนทันที กลายเป็นนางยักษ์ที่ดูกระโชกโฮกฮาก เข้มแข็งเต็มไปด้วยพละกำลัง เรียกได้ว่าตีบทแตกได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ
วิตายนี่ผัวฉัน
เหมือนกับคุณยายทองอาบที่ทีมงานค่อนข้างจะเป็นกังวลเล็กน้อย ก่อนหน้าที่จะมาแสดงคุณยายทองอาบได้ถูกแมวกัดทำให้ไม่สามารถขยับหรือยกมือข้างซ้ายได้อย่างเต็มที่ ยิ่งทำให้คุณยายกังวลว่าจะแสดงออกมาได้ไม่ดี แต่เมื่อถึงเวลาต้องแสดงจริง คุณยายทองอาบกลับโชว์สปิริตสวมวิญญาณนักแสดง โชว์ฝีไม้ลายมือได้อย่างเหนือความคาดหมายของทุกคนจริงๆ
ดีนะคะท่านตาเราจะได้รู้ว่าลูกเราไปอยู่ในวังหรือเปล่าเจ้าคะหรือไปอยู่กลางดงกลางป่า
และการแสดงในครั้งนี้ก็ดำเนินเรื่องไปถึงคิวของพระฤาษีดาบส ที่รับบทโดยคุณยายเมียนอายุ 91 ปี และในขณะที่คุณยายทำการแสดงอยู่นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
หนึ่งถ้าสามก็จูบเลยนะ สอง สาม
โดยเศียรพ่อแก่ที่คุณยายเมียนใช้แสดงอยู่นั้น เกิดหลุดตกพื้น ทำให้คุณพ่ออนันต์เจ้าของคณะต้องรีบมาทำพิธีต่อหัว เพื่อให้โชว์ได้ดำเนินต่อไป
รักพี่นะพี่ ทำไม อายุมากแล้วเลย เหรอ ยังไม่ร้อยไม่เป็นไร ยังมีแรงอยู่นะจ๊ะ ใช่ใช่มีแรงอยู่ ไม่น่าจะมีหารูปร่างไม่เข้าท่าเลยสู้ฉันก็ไม่ได้ ได้ข่าวว่าเป็นราชธิดาอุ้ยเรายังสวยฝ่าสวยเช้งประเด่งปูดฝ่า เดี๋ยวดูแถบนู้น ออกอีเอ วง อุ้ยอุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายนี่ผัวฉันเองละเนี่ยแอบมามีเมียที่นี่
การแสดงละครชาตรีของกลุ่มผู้สูงอายุชราชาตรีในค่ำนี้ ถือได้ว่าได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก โดยหลายคนที่ทราบข่าวต่างเดินทางมาชมการแสดง รวมถึงบุคคลสำคัญของวงการศิลปะการแสดงพื้นบ้านด้วย
ก็เชียร์เข้ามา ก็ช่วยเหลือ
มันภูมิใจเนาะ ดีใจแล้วคนแก่เนี่ย ความสุขเขาคือได้เจอกัน แล้วก็ได้ขึ้นบนเวทีเหมือนแม่ พอแม่ได้ขึ้นเวทีแม่มีความสุข นี่ก็เหมือนกัน พอได้เจอกันเขาก็มีความสุขได้คุยได้เล่น
จ้ะไม่ค่อยมีเล่นแล้วเพราะคนรุ่นนี้เล่นยากเพราะว่าอายุมากนะ วันเดี๋ยวพอลำมันจะล้มไงเขาก็ต้องระวัง
เคยดูวงนี้เล่นบ้างไหม
ไม่เคยดู
แล้วเป็นไงบ้างครับดู
ก็ดีเราก็เล่นดี
พี่พอรู้จักละครชาตรี
อ๋อรุ่นพี่มันรุ่นหลังแล้วไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่มาดูก็ชอบ ครับผม
และแล้ว การแสดงของกลุ่มผู้สูงอายุในค่ำนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการแสดง แต่ด้วยอุปสรรคหลายๆอย่างทั้งอายุเรี่ยวแรงและก็สังขาร ทำให้บางช่วงบางตอนเกิดข้อผิดพลาดขึ้นบ้าง แต่โดยรวมนั้นถือว่าเป็นโชว์ที่สนุกและดีมากที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่ได้ชมกันมา นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าถึงจะเก่าแต่ก็เก๋าพอตัว
ขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีถ้อยคำใดวาจาใดไม่สุภาพหรือการแสดงเราติดขัดไปบ้างก็ขอกราบประทานอภัยทุกท่านด้วยเพราะศิลปินเราหยุดทำการแสดงไปเวลา 30 ปีเพิ่งจะรวมตัวนะครับร่างกายไม่ไหวแต่ใจยังรักในศิลปะการแสดงสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
วันนี้คนมาดูเยอะไหม
เยอะค่ะ
เป็นไงบ้างยายทุมเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า ปลาบปลื้มดีใจนะที่ได้มาโอกาสมาทำการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเราก็ห่างหายจากเวทีไป 20 กว่าปีนะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอกใจสู้สังขารนี่ลูกเท้าไม่ดี
แต่การแสดงเมื่อกี้เหมือนยายเต็มที่มากเลย
ก็ มันไม่ จะว่าเต็มที่ก็เต็มที่เพราะเก่งไม่งั้นมาล้ม
ก็ดีใจ เขามาดูแล้วก็ดีใจ ถ้าเขาไม่ดีไม่มาดูเราก็ไม่ดีใจ พาเราเสียใจด้วยนะเพราะเราเล่นไม่ดี
คนดูเยอะแบบนี้อยากแสดงอีกไหม
ก็มีก็มาลูก
เกงเด็ก
หากถามว่าเราได้เห็นอะไรจากกลุ่มคณะละครชาตรีที่หวนกลับมารวมตัวกันในครั้งนี้บ้าง อย่างแรกก็คือเราได้เห็นไฟที่กำลังจะมอดดับ กลับมาลุกโชนขึ้นอีกครั้ง และที่สำคัญ เราได้เห็นศิลปะการแสดงที่กำลังเลือนหายได้หวนกลับมายืนอยู่ในยุคใหม่อย่างน่าภาคภูมิใจ เพื่อให้ลูกหลานคนไทยได้ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมนี้ต่อไป ตราบนานเท่านานครับ
ก็ ถ้าผมอยากจะพูด ผมก็อยากจะขอฝาก ไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มองว่าแบบ ความน่ารักของคนแก่เนี่ย มีเยอะ ไม่อยากให้แบบบางทีเด็กรุ่นหลังมองข้ามผู้สูงอายุ เราก็เลยอยากจะพัฒนาผู้สูงอายุให้มีคุณค่ามากที่สุด ครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าศิลปินรุ่นพวกนี้จะไม่อยู่กับเราแล้ว เราก็จะทำจนใครจะตายจากกันไปข้างหนึ่งนะฮะ
เจาะลึกงานเซรามิก สีสันโอกินาวา เรื่องจริงผ่านจอ